กระผม นายชาญณรงค์ ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ในการบริหารโรงเรียนให้ประสบความสำเร็จ ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญอยู่หลายประการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร่วมมือของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งในส่วนขององค์คณะต่างๆ บทบาทของครูมีการปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอ ได้ดำเนินงานมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และได้รับการยกย่องให้เป็นปูชนียบุคคล แต่เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย โดยเฉพาะการทำงานอย่างเป็นระบบที่มีกระบวนการทำงาน มีหลักฐานการปฏิบัติงาน มีเทคนิควิธีการ หรือการใช้เครื่องมือต่างๆ ความสำเร็จของงานย่อมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ จะส่งผลดีกับโรงเรียน ตนเอง นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ เป็นโรงเรียนหนึ่งในจำนวน 5 โรงเรียน ที่อยู่ในโครงการจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้โรงเรียนนี้เป็นอนุสรณ์แห่งความตระหนักและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณให้กว้างไกลทั่วทุกทิศ จึงมีแนวความคิดสร้างกรอบการพัฒนาโรงเรียนสู่จุดมุ่งหมาย พร้อมทั้งต้องการแก้ปัญหาที่หลากหลาย ปฏิบัติได้จริงมีคุณภาพและมาตรฐานสูง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการบริหาร ผู้เรียนมีระเบียบวินัย มีศีลธรรม มีความกตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงได้กำหนดวิสัยทัศน์คือ น้อมนำศาสตร์ของพระราชาในการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีทักษะในศตวรรษที่ 21 พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีคุณภาพ สู่มาตรฐานสากลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยชุมชนภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม จากแนวความคิดในการพัฒนาผู้เรียนคณะครูและบุคลากร ให้ได้รับประโยชน์ในการดำเนินงานและจุดมุ่งหมายของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ จึงได้กำหนดประเด็นการพัฒนาดังนี้คือ 1. ส่งเสริมและจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนคณะครูและบุคลากร มีความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. พัฒนาผู้เรียนคณะครูและบุคลากรดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณธรรม โดยยึดหลักศาสตร์ของพระราชา 4. พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย การพัฒนานวัตกรรม โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม มีกระบวนการทำงานที่ส่งผลให้ประสบความสำเร็จ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูผู้เรียน องค์คณะภายในและภายนอกโรงเรียน ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา เป็นเงื่อนไขสำคัญของความสำเร็จทางการศึกษา จะทำให้ผู้เรียนเกิดพัฒนาการที่ดีทั้งทางด้านกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ดังนั้นจึงกำหนดการพัฒนานวัตกรรมดังนี้
1. เผยแพร่วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ จุดเน้นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของโรงเรียน ให้คณะครูบุคลากรและผู้เรียน เกิดความรักความตระหนัก และความภาคภูมิใจเพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ร่วมกัน 2. การดำเนินการจัดทำสวอตภาพรวมของโรงเรียน และกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงเรียน สู่องค์กรที่เป็นอนุสรณ์แห่งความตระหนัก และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 3. สร้างรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนโดยมีกรอบความคิดจาก 1. ศาสตร์ของพระราชา 2. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. หลักธรรมาภิบาล และ 5. หลักการมีส่วนร่วม 4. กำหนดรูปแบบนวัตกรรมการจัดโครงการกิจกรรมของคณะครูและผู้เรียนได้แก่ 1. นวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ ในการดำเนินงานศาสตร์ของพระราชา 2. นวัตกรรมนักเรียนดีมีความสุข ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. นวัตกรรมโรงเรียนแห่งความจงรักภักดี ในการดำเนินงานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมาภิบาล 4. นวัตกรรมโรงเรียนอบอุ่น ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและการมีส่วนร่วม ข้อ 5 กำหนดยุทธศาสตร์ของโรงเรียนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียน สอดคล้องกับโครงการจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. เน้นกระบวนการปฏิบัติโดยครูทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดวางแผน ร่วมกันแสดงความคิดเห็น หาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน 7. ประชุมทบทวนหลังการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างการทำงาน และการสรุปบทเรียนเป็นประสบการณ์ 8. จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน จากการพัฒนาและกำหนดรูปแบบนวัตกรรมดังกล่าว ให้มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการในการพัฒนา ทั้งนี้ได้นำแนวคิดหลักการสำคัญมาประยุกต์และบูรณาการ ซึ่งสามารถกำหนดเป็นรูปแบบนวัตกรรม นวมินท์โมเดล ดังภาพ บทสรุปเชิงวิเคราะห์ของโมเดล รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษานวมินท์โมเดล ประกอบด้วยวงกลม 5 วงบูรณาการกัน ซึ่งมีความเกี่ยวพันกันดังนี้ วงกลมชั้นนอกสุดคือ วงจรการบริหารงานคุณภาพ ที่เป็นปัจจัยหลักในการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วย PDCA วงกลมชั้นที่ 2 เป็นเป้าหมายของการขับเคลื่อนดำเนินงาน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา นวมินท์โมเดล เพื่อให้โรงเรียนมีความสำเร็จแห่งความจงรักภักดี โรงเรียนมีความอบอุ่น นักเรียนดีมีความสุข และห้องเรียนมีคุณภาพ วงกลมชั้นที่ 3 เป็นการดำเนินงานจัดทำโครงการกิจกรรมของข้าราชการครูและนักเรียน โดยใช้รูปแบบและกรอบความคิดจากศาสตร์ของพระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หลักธรรมาภิบาลและหลักการมีส่วนร่วม วงกลมชั้นที่ 4 การนำหลักธรรมสำคัญในการบริหารพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วยหลักพรหมวิหาร 4 หลักอิทธิบาท 4 และหลักสังคหวัตถุ 4 วงกลมชั้นในสุด สิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญของการขับเคลื่อน การใช้รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษานวมินท์โมเดล ที่ส่งผลให้ผู้เรียน คณะครู และบุคลากร มีความจงรักภักดีและเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ สามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ทั้งโรงเรียน คณะครู บุคลากร ชุมชน และภาคีเครือข่าย โรงเรียนมีการบริหารจัดการอย่างมีระบบ มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ ชุมชนและภาคีเป็นกำลังหลักในการจัดการศึกษา และโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับเชื่อถือศรัทธา เป็นโรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล
การมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ปกครองและชุมชนในการจัดการศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ และการจัดเป้าหมายการศึกษา เกิดจากความร่วมมือร่วมคิดร่วมเสนอ ระหว่างผู้บริหาร ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และดำเนินงานไปในแนวทางเดียวกัน ทั้งนี้ยังมีคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู มูลนิธิ คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่า และองค์กรที่เข้มแข็งในชุมชน ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ซึ่งการดำเนินงานมีปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จคือ
1. การนำองค์กร ผู้บริหารโรงเรียนและคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินงานที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จกล่าวคือ ผู้บริหารเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำสูง มีมนุษยสัมพันธ์ มีความรับผิดชอบอุทิศตนในการปฏิบัติงาน มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยเน้นการทำงานเชิงระบบ พร้อมทั้งวิธีการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างต่อเนื่อง 2. การมีส่วนร่วมของทีมงานในโรงเรียน ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการบริหารโรงเรียน หัวหน้างาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้าระดับ และบุคลากรทุกคนในโรงเรียน มีส่วนร่วมในการวางแผน ลงมือปฏิบัติ ตรวจสอบ และประเมินผลการทำงานทุกขั้นตอน มีระบบการทำงานที่ประสานสัมพันธ์เป็นทีม มีการพัฒนาคุณภาพและอย่างต่อเนื่อง โดยทุกคนให้ความร่วมมือทุ่มเท แรงกาย แรงใจ อุทิศเวลารับผิดชอบงาน ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี และเห็นประโยชน์ที่ผู้เรียนจะได้รับจากการดำเนินงานและส่งผลในการพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืนต่อไป 3. การมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองผู้เรียน ชุมชนผู้นำองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนมาโดยตลอด ทั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน การร่วมมือและให้ความช่วยเหลือชุมชนอย่างต่อเนื่องของบุคลากรในโรงเรียน การสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กล่าวคือ องค์การบริหารส่วนตำบลวัดไทร องค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตก สำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์เป็นต้น 4. การมีส่วนร่วมขององค์คณะภายในโรงเรียน โรงเรียนมีองค์คณะในโรงเรียนที่เข้มแข็งรับรู้เข้าใจ ประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง สมาคมผู้ปกครองและครู มูลนิธิโรงเรียน สมาคมศิษย์เก่า ซึ่งทุกองค์คณะได้รับทราบข้อมูล มีส่วนร่วมในการแนะนำ เสนอแนะในการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาในการดำเนินงานต่อไป
ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ จากการนำรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษานวมินท์โมเดลไปใช้ มีการดำเนินงานตามหลักและกระบวนการอย่างเป็นระบบ มีการประสานความร่วมมือกันในการดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ ด้วยความรักความเมตตา และมีความสำเร็จที่เกิดแก่ตัวผู้เรียนทำให้ทุกคนมีกำลังใจ มีความภาคภูมิใจในตนเอง มีส่วนร่วมในการสร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพ จากคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน ได้เข้ามาร่วมพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาเชิงระบบ ได้นำความรู้มาพัฒนาจึงส่งผลดีอาทิเช่น
ผลงานของนักเรียน เด็กชายกิตกัมพู หุ่นอิน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 1 งาน Artist Market ณ ศูนย์การเรียนรู้ภูทอง จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุดารัตน์ชื่นจิต ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากงาน Artist Market ณ ศูนย์การเรียนรู้ภูทอง จังหวัดนครสวรรค์ นายยศพัฒน์มาสุภาพ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 41 อุดรธานีเกม เด็กหญิงวรรณภา วังหงสา ได้รับรางวัลการประกวดบันทึกหนังสือเล่มโปรด กิจกรรมการเรียนรู้สู่หัวใจนักอ่านระดับยอดเยี่ยม ตามโครงการส่งเสริมกิจกรรมนิสัยรักการอ่านและพัฒนามาตรฐานห้องสมุดโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ นางสาวทัชพันธ์ ชัยมงคล ได้รับรางวัลประกวดบันทึกยอดนักอ่านกิจกรรมการเรียนรู้สู่หัวใจนักอ่านระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ผลงานของโรงเรียน ได้รับรางวัลขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียงดีเด่น ระดับภาคกลาง ตะวันออก ตะวันตก ตามโครงการครอบครัวในระดับดีเยี่ยม จากมูลนิธิครอบครัวพอเพียง การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 16 ประจำปี 2563 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 1 ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผลงานของคณะครู นายวราวัฒน์ กันหุ่น ได้รับรางวัลครูดีศรีแผ่นดินโครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษาและชุมชน จากมูลนิธิครอบครัวพอเพียง นางสาวอุชุกรชัยประภา ได้รับรางวัลประกวดผลงานวิจัยระดับดีเด่น โครงการส่งเสริมการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการจัดการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ นางนิตยากล่อมจิต ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณครูในดวงใจครั้งที่ 17 เนื่องในวันครูแห่งชาติประจำปี 2564 จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ นายวิรัต ยานปัญญา ได้รับรางวัลการประกวดผลงานวิจัยระดับยอดเยี่ยม โครงการส่งเสริมการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ นางพรรณภาอ่อนอุทัย ได้รับรางวัลการประกวดบันทึกหนังสือเล่มโปรด กิจกรรมการเรียนรู้สู่หัวใจนักอ่านระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ นอกจากนี้ในเรื่องของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2563 พบว่ามีความสำเร็จจากการดำเนินงานของการใช้รูปแบบนวมินท์โมเดลดังต่อไปนี้ จากการคัดกรองนักเรียนในเบื้องต้น ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ในปีการศึกษา 2563 พบว่ากลุ่มปกติเดิมมีร้อยละ 57.10 และจากการดำเนินงานนั้นเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 28.48 ในเรื่องของกลุ่มเสี่ยงเดิมจากการคัดกรองนั้นสูงร้อยละ 28.44 และหลังจากการดำเนินงานกลุ่มเสี่ยงลดลงร้อยละ 25.77 ในกลุ่มมีปัญหาจากการคัดกรองเบื้องต้นร้อยละ 15.36 และจากผลการดำเนินงานนั้น กลุ่มมีปัญหาลดลงเหลือร้อยละ 11.62
การยอมรับนวัตกรรม นวัตกรรมนวมินท์โมเดล มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานอย่างแพร่หลาย สร้างสรรค์ และน่าสนใจ ทั้งภายในโดยการเผยแพร่ทางผ่านช่องทางไลน์ การประชุม การเป็นวิทยากร อาทิเช่นการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง การประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งในส่วนของการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ณ หอประชุมโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนาผู้เรียนทางด้านการเรียนและความประพฤติ ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ จากการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ รู้จักการใช้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์ รู้จักคิดวางแผนการทำงาน การแก้ไขปัญหาและเป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมอย่างมีความสุขตลอดไป